ความทุกข์ สิ่งที่ทุกคนพยายามหนี แต่ไม่มีใครหนีพ้น ถ้าเราลองมองชีวิตอย่างตรงไปตรงมา เราจะพบว่า ความทุกข์ไม่ใช่เรื่องแปลก มันไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอ่อนแอเท่านั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้เริ่มต้นคำสอนด้วยการพูดถึงความสุข แต่เริ่มต้นด้วยการพูดถึงทุกข์ ไม่ใช่เพื่อทำให้คนหมดหวัง แต่เพื่อให้เราหยุดโกหกตัวเองเสียที ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ทุกข์ มีเพียงคนที่ยอมรับมัน กับคนที่พยายามปิดตาไม่มองมัน เราทุกข์เพราะเกิด ทุกข์เพราะแก่ ทุกข์เพราะเจ็บ ทุกข์เพราะต้องพลัดพราก ทุกข์เพราะได้สิ่งที่ไม่รัก และทุกข์เพราะไม่ได้สิ่งที่รัก พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่า อย่าทุกข์ แต่บอกว่า จงรู้จักทุกข์ตามความเป็นจริง ความทุกข์ที่เราไม่กล้ายอมรับ มนุษย์ส่วนใหญ่มักบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในกำลังพัง เราหลอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่าน เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็หาย แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงข้าม พระองค์สอนให้มองให้ชัด เพราะตราบใดที่เรายังไม่ยอมรับว่า เรากำลังทุกข์ เราจะไม่มีวันพ้นทุกข์ได้ ความทุกข์ที่ถูกกดไว้ไม่เคยหายไป มันเพียงแค่เปลี่ยนรูป จากความเศร้าเป็นความโกรธ จากความผิดหวังเป็นความแข็งกระด้าง จากความกลัวเป็นการควบคุมทุกอย่างรอบตัว พระพุทธเจ้าสอนว่า การไม่ยอมรับความทุกข์คืออวิชชา ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลก แต่เกิดจากใจที่ยึด โลกไม่ได้ทำให้เราทุกข์ คนอื่นไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความยึดทำให้เราทุกข์ ยึดว่าต้องเป็นแบบนี้ ยึดว่าคนนี้ต้องอยู่กับเรา ยึดว่าชีวิตต้องไม่เปลี่ยน ยึดว่าความรักต้องไม่หาย ยึดว่าร่างกายต้องไม่แก่ พระพุทธเจ้าชี้ชัดมากว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา คือความอยาก อยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็น แม้แต่ความอยากไม่ทุกข์ก็ยังเป็นทุกข์ ความจริงที่เจ็บแต่จำเป็นต้องเห็น พระพุทธเจ้าไม่เคยปลอบว่า ทุกอย่างจะดีเอง แต่สอนว่าทุกอย่างไม่เที่ยง สิ่งที่เรารักจะเปลี่ยน สิ่งที่เราพึ่งจะสลาย ร่างกายนี้จะทรุดโทรม ไม่ใช่เพราะเราโชคร้าย แต่เพราะนี่คือธรรมชาติ เมื่อเราไม่ยอมรับความจริงนี้ เราจะใช้ชีวิตด้วยความกลัว และกลัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น ความทุกข์ทางใจรุนแรงกว่าความทุกข์ทางกาย พระพุทธเจ้าสอนว่า ความเจ็บป่วยทางกายเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง แต่ความฟุ้งซ่าน ความคิดซ้ำ ความคาดหวัง ความเปรียบเทียบ คือทุกข์ที่เผาใจตลอดเวลา หลายคนไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิด แต่ทุกข์เพราะความคิดที่ไม่ยอมปล่อย คิดซ้ำในอดีต กลัวอนาคต โทษตัวเอง โทษคนอื่น พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่า ความคิดก็ไม่ใช่เรา การเห็นทุกข์ไม่ใช่การจมทุกข์ การเห็นทุกข์ไม่ใช่การคร่ำครวญ ไม่ใช่การโทษโชคชะตา แต่คือการยืนดูมันอย่างมีสติ เมื่อเราดูทุกข์โดยไม่หนี ไม่ต่อต้าน ไม่แต่งเรื่องเพิ่ม ทุกข์จะเริ่มคลาย ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะใจไม่ถูกมันลากไปอีก ทางพ้นทุกข์ที่ไม่หลอกตัวเอง พระพุทธเจ้าเสนอทางเดียว คือมรรค การใช้ชีวิตอย่างมีสติ พูดจริง คิดจริง มองความจริง ไม่หนีความจริง ไม่ใช่เพื่อเป็นคนดีในสายตาใคร แต่เพื่อไม่ทำร้ายใจตัวเอง ความสุขที่เกิดจากการไม่หลอกใจ เมื่อเราไม่หลอกตัวเอง เราจะไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องพิสูจน์อะไร เราจะยอมรับว่า วันนี้ยังทุกข์ วันนี้ยังอ่อนแอ วันนี้ยังไม่เข้าใจชีวิตทั้งหมด และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ อยู่กับทุกข์อย่างรู้เท่าทัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีโลก แต่สอนให้เห็นโลกตามจริง เมื่อเห็นทุกข์ชัด เราจะไม่กลัวมัน และเมื่อไม่กลัว ทุกข์จะไม่ครอบงำ ชีวิตอาจยังมีปัญหา แต่ใจจะไม่พังเหมือนเดิม เพราะเราเลิกหลอกตัวเองแล้ว